ครับผมก็ถามว่าประทับใจอะไรก็จะบอกว่าประทับใจทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานทุกคนรวมถึงผู้กำกับด้วยนะฮะแล้วก็พี่ๆที่แสดงในเรื่องทั้งหมดเลยว่า ดีใจฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย จะพูดว่า เป็นความฝันหนึ่งที่เจออยากจะมาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว คือถ้าเจอไม่ได้ บวชนี่เจอไม่ได้มาเป็นนักแสดงนะ
หืม ยังไงนะ
ผมจะตอบสั้นๆละกัน ครับผม สิ่งที่ประทับใจนะครับก็คือทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนในกองถ่ายครับ เพราะว่า ในกองถ่ายผมได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้ง ได้เรียนรู้ทั้งได้ความสุขได้ความสนิทกับทุกคน
ครับ
ครับ มันก็เป็นความสุขตอนที่ผมได้ไปถ่ายหนังครับ คนดูได้อะไร ได้ดูแน่นอนครับ <laughs> ที่ได้แน่ ๆ คือได้ดู
อ้าวน้องไม่ได้ตอบผิดนี่ถูกต้องดูอะไรคำถามเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันตอนหลังจากจบ 10 EP แล้วว่าคนดูได้อะไรอันนี้เดี๋ยวนักแสดงจะต้องถามคนดูด้วยนะอ่ะออกัสละครับออกัสครับประทับใจอะไรใน Addicted Heroin นะ
ประทับใจอะไรหรอ ประทับใจ ทุกอย่าง ครับผมก็คือ ซีรีส์เรื่องเนี้ยคือตอนแรกอะรับเล่นเนี่ยก็นึกว่าแบบซีรีส์วัยรุ่นชิวๆไม่น่าจะหนักน่าจะเล่นธรรมชาติธรรมชาตินักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ชิล
แต่พอได้เล่นดูแล้วอะมันเป็นซีรีส์ที่จริงจังมากมันท้าทายแบบ ท้าทายในเรื่อง การแสดง
ครับ
ทุกอย่างแบบโอเค สิ่งที่ยากสำหรับการคือการต้องกลับไปเป็น นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ได้นะ
ครับ
ลูกัสได้
แล้วก็การตัดสินใจการทำอะไรก็ตามคือมันจะ ไม่ได้ผ่านการคิดเยอะจะแล้วก็ energy ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ด้วยความที่เป็นเด็กเนาะจะแบบ energy ค่อนข้างเยอะ
เรียกว่าบทบาทท้าทายฝีมือการแสดงของเราเหมือนกันเนาะ
ใช่พอได้เล่นแล้วแบบรู้สึกว่า ค่อนข้างยากมากครับเดี๋ยวได้ดูไปเรื่อยๆเนี่ย จะเริ่มเผยตัวตนออกมา หลายๆอย่างครับซึ่งตอนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ
ครับ
แต่ที่กัดเล่นไปที่ถ่ายทอดออกไปนี่คือหลายอารมณ์มากแทบจะเป็นไบโพล่าเลยอะ คือแบบทั้งสุขทุกข์อารมณ์ดีแบบเศร้าเสียใจแบบทุกอย่างมาครบเลยทั้งรักเขาทั้งทำร้ายเขาทั้งทุกอย่างมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ก็มีทั้งความรักแล้วก็มีความ toxic อยู่ในความสัมพันธ์ครับไหนจะเรื่องครอบครัวอีกอะไรอีกซึ่งเส้นเรื่องมันไม่ได้แบบ จางๆเหมือนซีรีส์ทั่วไปคือทุกคนจะได้ดูแบบเต็มๆแน่นอน
อีกหนึ่งคนฮะ แม็กฮะเรื่องนี้ก็น่าจะยากเหมือนกันด้วยในตัวแม็กเองประทับใจอะไรในเรื่องนี้เองกับบทบาทของเราฮะ
ครับก็แม็กประทับใจบทนะฮะประทับใจ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนผู้กำกับทีมงานเหมือนกันนะครับคือ รู้สึกว่าเราประทับใจ ที่ เราพอเราเห็นบทเราตอนแม็กกับพี่กัสได้ read through กันก็คือเราเห็นตรงกันเลยว่าสนุก ใช่คือเราอ่านเองเรา อ่านเองเรายังขำแบบแค่นี้นี่คือน้ำจิ้มนะที่เราขำๆกันไปเมื่อกี้คือเดี๋ยวขำกิ้งอะ <laughs> ตกเก้าอี้ใช่ ซึ่งแม็กรู้สึกว่าสิ่งที่คนดูจะได้ไปอ่ะคือตรงนี้นี่แหละแม็กรู้สึกว่าคนดูได้ไปคือได้รอยยิ้มแน่นอน จากทั้งที่ฮีโร่มันเออเออหรือว่า อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ไม่ได้ได้แค่รอยยิ้มแต่จะได้ข้อคิดหรืออะไรต่างๆไปด้วย
ครับ
อ่ะครับ ขอเสริมอีกหน่อยหนึ่ง
อ่าได้ครับ
คือก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยพอการได้กลับมาเล่นเป็นมัธยมเนาะมันเหมือนการได้ย้อนเวลากลับไปตอนเด็กๆตอนที่ยังเรียนอยู่แล้วก็มันเป็นช่วงที่ มันมีความสุขอะมันเป็นความรู้สึกที่เพียวๆอะ ไม่ว่าจะแบบความรักที่เรามีต่อเพื่อน puppy love เลยก็ตามมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่งเนาะที่แบบ มันไม่ได้ผ่านประสบการณ์เลยมันเป็น เหมือนความรักที่ไม่มีตำรา แล้วก็คิดว่า แล้วก็หวังว่าคนที่ได้ดูอะครับ มันจะพาเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันจะพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงที่ทุกคน มีความรักแบบนั้น